โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Tokyo Marui นะครับ เป็น Colt Government นะครับ Mark IV น่าจะ 4 นะครับ ซีรีส์70นะครับ เป็นสีเงินเงานะครับ ผมมาเปิดกล่องนะผมเปิดราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ด้วยความที่มันให้ดูในคลิปดีๆว่า ผมใส่ถุงมือ <laughs> นะครับ ด้วยความที่มันใหม่จริงๆนะ เพราะผมเปิดมาผมแกะแค่กล่องนะเปิดกล่องดูแล้วก็เช็คจากภายนอกนะครับ แล้วก็ใช้ถุงมือเนี่ย คู่นี้จับเจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับ เพื่อเช็คสภาพแล้วก็ลองยิง จริงๆผมไม่อยากยิงหรอก เพราะมันปืนแบบคนสะสมจริงๆอ่ะ นะครับ ก็เลยคิดว่าเหมาะควรค่าแก่การคนสะสมนะครับ นะ มาเปิดกล่องกัน มา อันนี้คือกล่องให้ดูกล่องก่อนกันกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซีรีส์นะครับ Colt Government นะครับ Gas Blowback แต่ด้วยความมารุยผมบอกก่อนว่าในคลิปนี้นะว่าผมรับซื้อโคแล้วนะครับไม่ใช่มารุยงานสไลด์พลาสติก เพราะตอนนี้แก๊สเบาผมมาแล้วนะครับ เพราะแก๊สเบาในร้านที่ผมสั่งมันหมดนะครับ ตอนนี้มาแล้วก็รับซื้อมารุยนะครับ ที่ผมยังไม่รับตอนแรกเพราะว่า จริงๆไปเปิดรับตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วแล้วแหละ แต่พอดีของมันหมดนะครับ ก็เลยรอของมาของเพิ่งจะมาถึงนะครับ แก๊สมันหมดนะครับ เพราะว่าคนเล่นพวกแก๊สเบากันก็เยอะพอสมควรนะ นี่เลยซีรีส์70นะครับ เดี๋ยวค่อยแปะโพสต์ประกาศทีว่ารับงานมาลุยแล้วนะครับ เพราะมีคนเอางานมาลุยมาเสนอผมเยอะมากนะครับ แต่ก็แอบเสียดายเพราะบางตัวมันก็เป็นตัวที่น่าเก็บนะครับสำหรับคนที่หาซื้อนะครับนี่เลย งานมาลุยนะครับ มาเปิดกล่องนะครับ นี่เลยครับคู่มือ กล่องเขาแบบโคตรพรีเมียมอ่ะดูดิอันนี้ อ่ะให้ดูอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กล่องเขาพรีเมียมมากอ่ะ แค่หน้ากล่องก็น่าเก็บแล้วนะครับ แล้วดูในกล่องนะครับ ปึ๊บอันนี้คู่มือนะครับแส้ทำความสะอาดยังอยู่ ปืนเหมือน <laughs> เจ้าของเก่าไม่เคยยิงผมย้ำเลยว่าเจ้าของเก่าน่าจะไม่เคยยิงเลยนะครับ อยู่ในซองสวยงามมาก ถ้าเอามาวางข้างนอกผมว่าน่าจะสวย นะเอามาดูกัน นะครับ โอ้ นะครับ นี่น่าเป็นรอยน้ำมันนะครับ จากในถุง โอ้โหผม สวยงามมากครับ คือมันสีดูเหมือนโลหะใช่ไหมครับ แต่มันเป็นสไลด์พลาสติก body เป็น ABS เหมือนกันนะครับ ABS ทั้งตัวแต่ด้วยความลิขสิทธิ์คือไม่ใช่ความลิขสิทธิ์ ความที่มันเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ กฎหมายของญี่ปุ่นนะครับ เขาต้องเป็นสไลด์ พลาสติกเท่านั้นหรือ body พลาสติกนะครับ แต่ด้วยราคาที่มันอาจมาแรงเขาก็มาทดแทนด้วยความแม่นยำจากโรงงาน แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะแม่นไหมนะ เพราะว่าผมเองก็แค่ลองยิงยังไม่เคยจับยิงจริงๆจังๆนะครับ อ่ะวางไว้ก่อนนะครับ ให้ดูในถุงนี้ว่ามีอะไรนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมอ่านไม่ออกแล้วครับ ภาษาอังกฤษยังไม่คล่องเลยญี่ปุ่นก็คือ ไม่ต้องสืบว่าผมอ่านไม่ออก <laughs> นะครับ มา อันนี้เป็นของงานญี่ปุ่นนะครับ Colt Government เห็นไหม โมเดลนะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์เลยนะ ASGK นะครับ Tokyo Marui นะครับ เป็นงานมารุแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับผมดูดิ ใหม่ไหมอ่ะ ปกติถ้าคนเล่นเนี่ยไอ้ตรงนี้ต้องเอาออกแล้วแหละ ถ้าไม่ใช่สายสะสมนะครับ เดิมไม่ใช่สายสะสมนี่คือต้องแกะออกแล้วนะครับ อาจจะราคาสูงนิดนึงด้วยความที่มันเป็นงานมารุนะครับ Colt Mark 4นะครับ ซีรีส์70นะครับ Colt Government .45 Automatic Carbine นะครับ มาเช็ดก่อน ใช้ผ้าเช็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ผมอยากดูเหมือนกันว่ารอยมันเยอะน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนได้มาผมยังไม่ได้เช็ดดูลายนะครับ น่าจะเป็นรอยเพราะมือผมด้วยบางทีนะ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับ หลักๆ แล้วน่าจะเป็นเพราะน้ำมันที่อยู่กับผ้า ด้วยนะครับ เพราะผ้าตัวนี้ก็เช็ดปืนที่เลอะน้ำมันมาพอสมควรนะครับ โอ้แทบไม่มีรอยขนแมวเลย เอาจริงนะรอยมันน้อยน้อยเวอร์มากอ่ะ มีรอยนิดเดียวนะครับ ที่เหลือเป็นรอยผ้า แล้วผ้าที่เดี๋ยวผมเอาอีกผ้าผืนมาดีกว่านะครับ เอาผ้าอีกมาเดี๋ยวมาแล้วแต่ผ้าผืนนี้ผมซักไว้นะครับ ก็คือผ้าไม่เลอะน้ำมันนะครับ โอ้โห เห็น ถึงความเงานะครับ ผิวอ่ะ มันเหมือนโลหะนะครับ แต่ไม่ใช่โลหะ เป็นพลาสติก ABS นะครับ คือบางคนบอกโหทำไมญี่ปุ่นทำมาแพงแต่ที่เป็นพลาสติกก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นกฎหมายของประเทศเขานะครับ เราไม่สามารถอะไรได้ แต่อย่างว่าครับญี่ปุ่นส่วนใหญ่มาจากโรงงานคือ เขาแม่นแต่โรงงานครับ ราคาตัวนี้แอบแรง แต่ถามว่าเหมาะสำหรับนักสะสมนะ ใส่ตู้โชว์ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ประกับ ผมว่าไม้นะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดถุงมือแล้วก็ลองจับดูนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่แม็กเขาเป็นโลหะนะครับผม เหมือนประกับจะเป็นไม้นะครับ ไม้ครับ ไม้ 100% ไม้ครับผิวสัมผัสกดแล้วไม่ยุบนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกนี่คือกดแล้วยุบแน่นอน นะไม้ วัสดุภายในก็มันเป็นแค่ body ภายนอกนะข้างในก็เป็นโลหะพวกชุดยิงพวกอะไรเงี้ยยังเป็นโลหะอยู่นะครับถ้าเป็น ABS เนี่ยน่าจะหัก <laughs> นะครับ มาดูภายในกันนะครับ เนี่ยถ้าวางกับกล่องไว้แบบเนี้ย แล้ววางไว้แค่เนี้ย แล้วท่านไปวางตู้โชว์แล้วเอาอันนี้ออกก็ได้นะครับ มันก็จะดูแบบ พรีเมียมนะ นะครับ ด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้แม็กเขานะครับแม็กอยู่นี่นะ มาถอดสไลด์นะครับตัวนี้แบบใช้คำว่า กล้าพูดเลยว่าไม่ต้องล้างเยอะนะครับลงแค่ สารหล่อลื่นก็พอนะครับ ไม่อยากใช้อะไรงัดเลยนะ ถ้าผมไม่ใส่ถุงมือมันจะถนัดกว่าแต่ถ้าไม่ใส่ รอยที่เกิดจากการยิงนะครับให้รอยจากมือผมมันจะ เป็นรอยน้ำมันมันจะนี่ดูข้างในดิ สะอาดมากใช้คำว่าสะอาดมากนะครับ หันจะฉีดซิลิ อันนี้คือลงซิลิโคนไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องล้างเยอะด้วยชอบจัง ลงบางๆพอครับเพราะเราไม่ได้เน้นล้างเพราะว่า มันไม่มีรอยอะไรมาเลยใช้คำว่า ใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ลงจระบีขาวนะครับ เป็นการรีวิวที่ผมรู้สึกว่า กลัวการเกิดรอยมากๆนะครับ ผมไม่รู้คลิปไหนจะรันเสร็จก่อนแต่ผมบอกว่าผมรักปืน บีบีกันทุกกระบอกที่ผมขายนะครับผมจะดูแลบีบีกันทุกกระบอกที่ลูกค้ามาซ่อมด้วยให้เหมือนปืนตัวเองนะครับทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดและให้มันจบนะครับ ถ้าท่านใดได้ไปจากผมเนี่ยท่านก็บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ผมไม่ใช่ว่าจะมาขายเล่นๆแล้วเอากำไร สนุกสนุกนะ ผมก็ที่ผมมาขายมือสองเพราะว่าผมสนุกนะครับ สนุกที่ว่าผมได้ถอดได้ประกอบได้รื้อ ได้เช็คระบบเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ ผมจะได้ไม่ลืมด้วยเวลาถอดประกอบนะครับถ้าตัวไหนผมแปลกๆเงี้ยเจอมาผมลองถอดดูอะไรดูมันจะได้ไม่ลืมวิชาที่ตัวเองได้ สะสมมาแล้วก็เรียนมานะครับ นี่เลยเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวซีรีส์70ที่น่าเก็บนะครับราคาอาจจะแอบแรงไปนิดด้วยความเป็นญี่ปุ่นนะครับ แต่ด้วยสภาพนี้ท่านได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ และอย่างเป็นบอดี้ ABS สีไม่ลอกไม่หลุดแน่นอน นะครับไม่ลอกไม่หลุดแน่นอน ด้วยความญี่ปุ่นนะเนาะ นะครับด้วยกฎหมายบ้านเขาเราต้องเคารพกฎหมายแต่ละประเทศนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับโอเคประมาณนี้ เรื่องแมกกาซีนนะครับเหมือนเดิมนะครับ ให้ฉีดแค่ด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นนะครับตัวนี้มาในสภาพมือหนึ่งเลยราคาเลยอาจจะสูงไปนิดฉีดเดี๋ยวโดนปืนนะครับขออนุญาตฉีดหลังกล้องนิดนึงนะครับ ฉีดเข้าไปในเนี้ยในรูด้านบนเนี่ยวาล์วจ่ายนะนิดนึง วาล์วเติมหน่อย วาล์วจ่ายหน่อยนึงยางปากแม็กหน่อยนึงวาล์วเติมหน่อยนึง นะครับถ้าใครเคยเล่นญี่ปุ่นท่านจะรู้ดีว่างานญี่ปุ่นเขาทำมาดีจริงๆนะครับ ผมจับมาแต่ละกระบอกนี้ไม่เคยผิดหวังจริงงานญี่ปุ่นผมกล้าพูดเลย นะ โอเคแหมวางซะราคาถูกเลยผม ตาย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  นะครับ อ่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวชมการทดสอบยิงนะครับเดี๋ยวป้ายนี้ผมคงต้องเอาออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวขาด นะครับตอนยิงมา ดูกัน โอเคครับก็มาถึงช่วงทดสอบยิงเจ้าตัว Colt Government งานมารุยนะครับสีเงิน body พลาสติกนะครับ มา งานมารุยใครๆก็รู้ดีว่าเขาน่าเก็บน่าเล่นขนาดไหนนะครับ อัดแก๊สนะครับแก๊สที่ผมจะทดสอบเป็นเจ้าตัวกระป๋องฟ้าแต่ที่ของผมมันจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งกระป๋องขาวนะครับ อันนี้ ที่มันออกมาแบบนี้เพราะว่าตัวด้านใน O-ring ของเจ้าตัวมารุยเนี่ยเขาไม่มี O-ring รองด้านใน นะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่า โดยปกติของเจ้าตัวมารุยเนี่ยกระป๋องแก๊สเขาจะเป็นหัวพลาสติกอยู่แล้วนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่ามันรั่วหรืออะไรนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมว่าน่าจะควรจะใส่มากกว่านะครับแล้วผมก็ลืมใส่ แล้วเราก็มา โหลดลูกนะครับ เหมือนเดิมครับดึงลงมาโดดลูกนะครับเราใช้ speed load นะครับ ใส่บุตรนะครับใส่บุตรนั่นไง ชอบคำว่าใส่บุตรมากกว่า ผมจะยิงเท่าที่ควรจะยิงแล้วกันนะครับ เพราะปืนมันใหม่จริงเพราะดูจากรอยสไลด์รอยต่างๆแทบไม่เคยยิงเลยนะครับ Safe นะครับใช้ได้กด safe หลังอ่อน ใช้ได้นะครับ ขึ้น safe ไปสักหน่อย นะครับมาดูความแรงกันนะครับ อันนี้ผมมาถ่ายเย็นอีกแล้วนะ ไม่เคยถ่ายเช้าๆเลยเช้าๆนานๆจะทีนะครับ ดูความแรงนะครับ242 244 246โอ้ความแรงเสถียร ถึงแม้ความแรงจะไม่ถึง300แต่มันก็ไว้สะสมนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลกึ่งสะสมมากกว่าไม่ได้ไว้ยิงเล่นนะ เพราะว่ามันดูสมจริงเกินไป <laughs> นะครับไปดูการทดสอบความแม่นยำกัน โอเคครับ <coughs> มาดูความแม่นยำกันครับเป้า10 เซนระยะ10 เมตรนะครับ อาจจะมืดไปนิดนะครับลูกค้า ผมถือว่าค่อนข้างแม่นนะ ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ เพราะว่า ขนาดนี้อันนี้มันก็อาจจะ ด้วยความแรงขนาดนี้มันอาจจะวิ่งไปไม่ได้ไกลมาก แต่ความรู้สึกผมว่า มันก็แม่นนะ ระยะไกลขนาดนั้นยิงโดนด้วยความแรงขนาดนี้ ก็อย่างว่าครับมันเป็นซีรีส์สำหรับสะสมมากกว่าไว้ยิงเล่นนะครับ ถ้าใดไปสะสมเนี่ยขึ้นตู้โชว์ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยถ้าเราดูตู้ไฟอ่ะไฟมันจะส่อง มันก็จะสวยแต่นี่คือแสงธรรมชาติคุณเห็นไหม นี่ขนาดเย็นแล้วนะ แสงยังเงาแบบ ใช้ก็ได้เลยนะ ใครมีเก็บบนเก็บนะครับ สายสะสมชอบแน่อย่างเงี้ย งานบุหรี่ทำดีนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะ โอเคเนาะเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราแม็กออกก่อน ดึงซ้ายถอยหลัง ลั่นไกลนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Soft หรือกดข้อเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้นะครับ และแอดไลน์แอดเฟซมันได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ